ในปัจจุบันแรงงานนอกระบบเป็นกลุ่มแรงงานที่มีจํานวนมากและถือเป็นกําลังสําคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยแรงงานนอกระบบนั้นคือแรงงานที่อยู่ในการจ้างงานในภาคเศรษฐกิจที่ไม่เป็นทางการซึ่งมีลักษณะเป็นกิจการขนาดเล็กตั้งได้ง่ายมีลักษณะเป็นธุรกิจในครัวเรือนมักใช้วัตถุดิบในประเทศที่มีการใช้แรงงานเป็นหลักและมีการดัดแปลงเทคโนโลยีง่ายๆมาใช้เป็นแรงงานอิสระที่ทํากิจกรรมเพื่อความอยู่รอด มักประกอบอาชีพเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระตั้งแต่หาเร่แผงลอยเก็บของเก่าขายขายลูกชิ้นปิ้งกล้วยทอดหรือช่างซ่อมต่างๆแม้แรงงานนอกระบบจะเป็นพลังขับเคลื่อนที่สําคัญของระบบเศรษฐกิจไทยแต่เป็นกลุ่มปรอบบางที่ประสบปัญหาความผันผวนของรายได้ชีวิตขาดความมั่นคงแรงงานกลุ่มนี้มักจะต้องทํางานหนักแต่ได้รับผลตอบแทนจากการทํางานต่ํา แรงงานนอกระบบบางกลุ่มมีความเสี่ยงที่จะไม่ได้รับการจ้างงานต่อเนื่องและบางกลุ่มยังมีปัญหาเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมในการทํางานเช่นการได้รับสารเคมีอันตรายความไม่ปลอดภัยจากการทํางานปัญหาฝุ่นควันเป็นต้นกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีภารกิจในการคุ้มครองส่งเสริมและพัฒนารายงานนอกระบบให้ได้รับสิทธิตามกฎหมายและบริการของรัฐโดยยึดหลักความเสมอภาคเท่าเทียมและไม่เลือกปฏิบัติ สนับสนุนให้แรงงานนอกระบบมีการรวมกลุ่มเป็นเครือข่ายในการขับเคลื่อนการดำเนินงานในระดับพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพปัจจุบันกมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมีกฎหมายที่เกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานนอกระบบจำนวน4ฉบับคือ 1. พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้รับงานไปทำที่บ้านพุทธศัก,กราช2553 2. กฎกระทรวงว่าด้วยการคุ้มครองแรงงานในงานที่รับไปทำที่บ้านพุทธศักราช2อ4 7 3. กฎกระทรวงฉบับที่1 4พุทธศักราช2555ออกตามความในพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช2541ให้ความคุ้มครองลูกจ้างทำงานเกี่ยวกับงานบ้านอันมิได้มีการประกอบธุรกิจรวมอยู่ด้วย 4. กฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในงานเกษตรกรรมพุทธศักราช2557ให้ความคุ้มครองลูกจ้างในงานเกษตรกรรมซึ่งมีได้จ้างงานตลอดปีโดยมีการกำหนดนโยบายสำคัญใน3มิติคือมิติที่ 1. ด้านการคุ้มครองโดยการกำกับดูแลให้แรงงานนอกระบบได้รับสิทธิตามกฎหมายอย่างเสมอภาคเท่าเทียมและไม่เลือกปฏิบัติพร้อมทั้งขับเคลื่อนภารกิจด้านการคุ้มครองแรงงานนอกระบบตามแผนยุทธศาสตร์คุ้มครองแรงงานนอกระบบ เพื่อพัฒนาคุ้มครองแรงงานนอกระบบให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลรองรับการขยายตัวของแรงงานนอกระบบในอนาคตมิติที่ 2. ด้านการส่งเสริมโดยการส่งเสริมสนับสนุนให้แรงงานนอกระบบเกิดการรวมกลุ่มเป็นเครือข่ายแรงงานนอกระบบมีการบูรณาการการทำงานกับทุกภาคส่วนเพื่อให้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายและบริการของรัฐ นอกจากนี้ยังส่งเสริมสนับสนุนให้แรงงานนอกระบบทุกกลุ่มรวมถึงกลุ่มผู้สูงวัยอายุ60ปีขึ้นไปมีรายได้ที่มั่นคงมีงานทำอย่างต่อเนื่องมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการทำงานตลอดจนมีองค์ความรู้ด้านการออมตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาลในการยกระดับคุณภาพชีวิตแรงงานนอกระบบมิติที่3 ด้านการพัฒนาโดยการพัฒนารูปแบบการทำงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงไปในอนาคตกำหนดแผนงานยุทธศาสตร์ให้สอดคล้องกับบริบทแต่ละพื้นที่และพัฒนาเครือข่ายผู้รับงานไปทำที่บ้านลูกจ้างในงานเกษตรกรรมลูกจ้างทำงานบ้านและอาชีพอิสระเพื่อให้มีความรู้ด้านกฎหมายเกี่ยวกับการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ ให้ได้รับสิทธิประโยชน์ตามที่กฎหมายกำหนดและเป็นเครือข่ายร่วมกันเฝ้าระวังสอดส่องดูแลและแจ้งเบาะแสเมื่อพบเห็นการใช้แรงงานที่ปฏิบัติไม่ถูกต้องตามกฎหมายและนี่คือแนวทางการคุ้มครองส่งเสริมและพัฒนาแรงงานนอกระบบให้ได้รับสิทธิประโยชน์และบริการของรัฐอย่างเสมอภาคเท่าเทียมโดยไม่เลือกปฏิบตัติยกระดับคุณภาพชีวิตให้มีความมั่นคงและยั่งยืนทเทียบเท่ามาตรฐานสากล เป็นพลังในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยแท้จริงต่อไปหากเกิดข้อสงสัยหรือมีเหตุให้ต้องร้องเรียนเรื่องสวัสดิการแรงงานสามารถติดต่อสอบถามได้ที่4ช่องทางดังนี้ช่องทางที่1โทรเลยสายด่วน1546หรือ1506กด3ช่องทางที่ 2, 2> Line Official Account @prdlpw ที่พร้อมรับฟังทุกข้อสงสัยและเรื่องร้องเรียนช่องทางที่3 เฟซบุ๊กแฟนเพจกลมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่พร้อมอัปเดตทุกข้อมูลใหม่ๆและช่องทางที่4เว็บไซต์ labor.go.th ที่ครบเครื่องเรื่องข้อมูลปังๆ